สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 7 ธันวาคม 2568 นำเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตรหลักสิบบนมาให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งนำเนาะ ทางเบิดก็3สูตรในงวดนี้นำเนาะเป็นสูตรใหม่2สูตรนำเนาะเป็นสูตรเก่า1สูตร สูตรเก่า ที่ผ่านเข้ามาก็น่าจะ2งวดแล้วนำเนาะเพราะว่า งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าสูตรนี้ได้ลง งวดที่ออก145ได้ลงอยู่นะครับแต่ว่าผมเขียนไว้แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ว่าเขาจะเดิน ดีบ่เดินต่อหรือไม่เนาะความน่าจะเป็นเนาะ จะมีให้เห็นหรือไม่เป็นสูตร6ตัวนะครับ เป็นสูตร6ตัวตัวนี้ ก่อนไปรับชม หลักสิบบนก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็จะมาเบิ่งสูตรนี้สถิติเป็นจั่งใดนะครับ สถิติเริ่ม ใช้งานว่าเริ่มเดินแต่งวดที่ออก388สถิติก็11งวดนะครับเนี่ย11งวดเป็นสูตรที่มีค่า x ตัวแรกบวก2แล้วก็ที่ได้5ตัว สุดท้ายนะครับเรียงมาเลย ได้ตัวแรก บวก2ตามนี้เลย สำหรับสูตรนี้ เริ่มนำลงนะครับเป็นสูตรเก่าห้อยที่นำลงแล้วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มากก็ยากเกี่ยวเข่าแล้วเนาะ FC ช่วงงวดนี้ มาที่ออก145แล้วก็งวด252นี่ ยาก เวียกงานเกี่ยวเข่าเนาะ ตัวนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ยังถือว่าเดิน ดี สำหรับสูตรนี้ก็ นำลงงวดที่ออก696 696แล้วก็ เดินมา2งวด นะครับงวดที่ออก145นำลงแต่ว่ายากงานนะครับ ก็เลยบ่ได้มาลงในงวดที่ผ่านมาเลยบ่ได้วงให้ FC เบิ่งนะครับ เอามาเบิ่งกันเลยนะครับ เลขงวดนี้ออก145นี่ครับ ก็มา3ตัวเลยนะครับแต่ว่าเฮาเลข4ครับ4กับ5 หลักสิบ เลข4ผ่านครับแล้วก็งวดล่าสุด เลขที่ออกไป252มาเบิ่งว่าเลข5มีบ่ครับ เลข5เท่ากับว่า ตัวนี้ ผ่าน4งวดครับเดิน4งวดแล้ว ที่เดินแบบ ทั้งสี่เลยแบบที่ ขอทาสีก่อน ตามนี้เลยครับ ขอให้เดินดี ขอให้เดินดี ต่อเนื่อง ถูกตัวที่ เราชน ออกมาครับเนาะครับ15งวดต่อไปเป็นงวดที่16รวมสถิติก็15งวดแล้ว ลง4งวดผ่าน ครับเดินจริงมา4งวดแต่วันนี้ไม่ได้ลงแล้ว วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3ตามนี้เลยได้ตัวใดก็มาบวก2แล้วก็นับเรียงไป หน่วย ครั้งที่2และร้อยครั้งที่3หน่วย2 103หน่วย2ก็คือ9 103คือ1 9 1 9บวก1เป็น10ได้0ครับได้0 0บวก2ได้2 2แล้วก็3 4 5 6ตัวไหนจะมาที่ สังเกตว่าแถวนี้บ่เดินนะครับ ตั้งแต่นี่เลย ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ แต่ถ้าเราตัดปุ๊บจะมาเลยแล้วล่ะครับ นี่แถวนี้ เดิน ยังไม่มาเลยเกือบ10กว่างวดแล้วแล้วตรงช่องนี้นี่ ช่องที่ได้เลข3เนี่ย เขาจะมา0ช่องที่มี0กับ1แล้วก็4 5 6เนี่ย0กับ2ครับช่องที่มา0กับ2แล้วก็4 5 6ช่องนี้ไม่มานานแล้ว ตามเลย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรใหม่ สูตรใหม่ เป็นสูตร 6ตัวสูตร6ตัว ตัวนี้ก็ ไม่มีค่า x ใดๆครับไม่มีค่า x เลยนับเรียงอย่างเดียว สถิติ10งวด สถิติ10งวด เริ่มเดินแต่งวดที่ออก324หลักสิบ หลักสิบขออนุญาตทาสีแป๊บนึงนะครับ หลักสิบบน เลข2เลข5 ต่อมา เลข6หลักสิบครับแล้ว ต่อมาเลข5ต่อมา เลข4ต่อมา เลข7งวดต่อมาเลข9งวดต่อมาก็เลข9งวดต่อมาเลข4งวดล่าสุดเลข5ตามนี้เลยครับละตามนี้เลย ทาสีแป๊บหนึ่งครับ ทาสี เพื่อความสวยงาม และชัดเจนครับ งวดนี้จะเดินหรือไม่หรือว่าจะถูกใจ FC หรือไม่เราละ ถูกใจจังนำไปพิจารณาเบิ้งถ้าว่าถูกใจก็ ผ่านเราละดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ หลักสิบ งวดนี้ที่เป็นงวด ที่11นะครับนำลงจริง สถิติ10งวดงวดนี้เป็นงวดที่11นะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่3ได้เท่าไหร่ก็เดินไปเลย6ตัวครับไม่มีค่า x ใดๆ ร้อยและหน่วยครั้งที่2ร้อยและหน่วยครั้งที่2คือ3กับ9ครับ3และ9แล้วก็10ครั้งที่3ก็คือเลข3ตรงนี้นะครับ3 3บวก9เป็น12ได้2 2บวก3เป็น5ได้5 6 7 8 9 0ครับ5 6 7 8 9 0ตัวไหนจะมาครับตัวไหนจะมา ตามนี้เลย มาเบิ่งสูตร สุดท้ายสูตรที่3สูตรที่3เป็นสูตร5ตัวสถิติ11งวดหลายกว่าสูตรเมื่อกี้นี้1งวดนะเนาะ เริ่มแต่งวดที่ออก2 4 6 2 4 6เนี่ย หลักสิบบน งวดแรก เลข4งวดต่อมา เลข2งวดต่อมา เลข5งวดต่อมา เลข6งวดต่อมาเลข5งวดต่อมาเลข4งวดต่อมาเลข7งวดต่อมาเลข9งวดต่อมาก็เลข9งวดต่อมาเลข4ครับ งวดล่าสุดเลข5ตามนี้เลยแล้วตามนี้เลย กำลังเดินไม่มีค่า x ใดๆสูตรนี้ สถิติ11งวด จะมาไหมงวดนี้ จะเดินต่ออีกไหม ตัวที่ชนจะมาไหมแล้วก็ ไปพิจารณาเบิ้งที่ งวดที่แล้วไม่ได้ลงสูตรปักหลัก ลงแต่สูตรมาครบ อย่างเดียวแล้วไม่มีก็มี ชุดพิเศษแต่ไม่ผ่านนะก็มีชุดพิเศษให้ แต่ไม่ผ่านงวดที่แล้ว ทีนี้เรามาเบิ่ง สูตรปักหลัก ในงวดนี้ต่อนะ ว่าจะเป็นยังไงสูตรปักหลัก งวดนี้จะผ่านไหม จะถูกใจไหมนะ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2บวก1คงที่ หลักร้อยครั้งที่2บวก1คงที่ ร้อยครั้งที่2ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข3 3 บวก 1 3 บวก 1เป็น 4ได้ 4ได้ครึ่งวันนี้เลย ได้ 4 5 6 7 8เนี่ยที่ จะมาให้เห็นหรือไม่4 5 6 7 8 4 5 6 7 8ตามนี้เลยครับเนาะถ้าเดินต่อ ครับลงเป็นงวดแรก จะเป็นงวดที่12สถิติ11งวด งวดนี้ที่12ถ้าเดินต่อครับเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง สูตรแรกว่าได้ตัวใดครับเนาะ สูตรแรกเป็นสูตรเก่า ที่ ผ่านมาแล้ว4งวดนี่ครับ วันนี้ได้ 0 2 3 4 5 6 0 2 3 4 5 6นี่ครับ0 2 3 4 5 6ครับ0 2 3 4 5 6โอเค สูตรที่สอง สูตรที่สอง 5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0สูตรที่สาม 4 5 6 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8ตามสูตรเต็มที่ ตามนี้เลย เลขศูนย์มี2สูตร 5 6 7 5 6 7 8 5 6 7 8ชนสวยนะแต่ ตัวที่ชน ทั้ง3สูตรมี5มี1 2 3สูตร แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเลข6มี1มี2มี3ครับ ชน5กับ6 3สูตรเลย ตัวไหนจะมาครับเนาะ เอาแบบ ง่ายๆสิเลยเห็นสิ เดี๋ยวถ้าเราจะกันตัวไหนแล้ว ค่อยหาใส่ทีหลังก็ได้หรือจะเอาแค่นี้เดี๋ยวค่อยพิจารณาดูอีกทีหนึ่งครับเนาะ ครับ ถ้าพิจารณาแล้วจะเอาหรือไม่เอาก็ ไว้ก่อนครับเนาะ ที่แน่ๆคือชนกัน5กับ6วันนี้หลักสิบยังจะอยู่ ยังจะอยู่เป็นเลข5หรือเลข6ครับเนาะจะเป็นเลข6หรือเลข5หลักสิบบนงอนี่ ใส่5กับ6 2ตัว FC ตามนี้เลย ชนกัน2ตัว น้อยมาก ตามนี้เลย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน การพนันทุกชนิด ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยครับเด้อ อาจจะได้มีกำลังแรงใจนะเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ FC ถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขออภัย หลักสิบบน FC เมื่อกี้อาจจะพูดผิดไปหรือเปล่าเป็นหลักสิบล่างหรือเปล่า พูดผิดไปหลักสิบบนนะครับที่ สูตรหลักสิบบน รีบไปหน่อยนะครับ เอาตามนี้เลย FC สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีอีกเท่านึงนะครับ